ครับ สวัสดีอีกครั้งครับ เจอกันอีกครั้งครับกับช่อง เอ็น เค แอล Channel นะครับ คนฮักกระท่อมนะครับ วันนี้พามาตามบึง หลังจากที่เขาแต่งใบ แต่งงาเขาให้มันโปร่งแสงนะครับ ใส่ปุ๋ยพรวนดินเข้าไปแล้ว หลังจากที่เขาแตกกิ่งขึ้นมา สิพามาเบิ่ง ความ เจริญเติบโตของเขานะครับ ว่าเขาโตขึ้นมาเขาสมบูรณ์เขา ใหญ่บ่ นี่นะครับ ความสมบูรณ์ก็ ใช้ได้นะครับ ผมว่า พาเบิ่งหลายๆต้นนะครับ เขาก็เริ่ม ทยอยแตก ขึ้นมานะครับ แตก ดีแทบทุกต้นนะครับ เท่าที่ ผม ลองเห็นนะครับก็ถือว่า สมบูรณ์อยู่นะครับ ก็ เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ต้องการกิ่งหลายนะครับ หรือต้องการกิ่งไป เพื่อขยเป็นกิ่งพันธุ์ขยายพันธุ์นะครับเนี่ย เนี่ย กิ่งที่เขาแตกขึ้นมานะครับก็ถือว่า สมบูรณ์นะครับ เนี่ยขนาดใบเขา เนี่ยครับ นี่นะครับขนาดใบ กิ่งที่เขาแตกขึ้นมานะครับ พา เบิ่งหลายๆต้นนะครับ ว่าเขาการ เจริญเติบโตของเขาเป็นไงที่เขาแตกขึ้นมาแล้วนี่นะครับ ต้นนี้ก็แตกขึ้นมาสามสี่กิ่งนะครับ ครับ อ้ายพี่ๆผู้ใด ว่ามัน เบิ่งแล้วมันเป็น แนวทางที่ ดีหรือสิ ลองทดลองเฮ็ดเบิ่งก็บ่น่าสิเสียหายหยังนะครับ ผมเท่าที่ผมสังเกตเบิ่ง กิ่งพันธุ์เขาก็โตขึ้น นะครับ ถ้าเป็นกิ่งพันธุ์นะครับสามารถผมว่าสามารถ เอาไปเฮ็ดได้นะครับเนี่ยเขาก็สมบูรณ์นะครับก็แตกขึ้นมา ขนาดกิ่งเขา สมบูรณ์ดีนะครับ แต่ละกิ่ง เขาก็เริ่ม ทยอยแตกขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เอาที่ผมเห็นนี่สิครับ กิ่งก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับ พาเบิ่ง หลายๆต้นนะครับ นี่ครับ เขาก็แตกขึ้นมานะครับนี่ครับกิ่งนี้ก็ แตกขึ้นมาก็ได้ หลายสั้นแล้วนะครับนี่ครับกิ่งที่เขาแตกขึ้นมานะครับ ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ได้สิ ทดลองเฮ็ดกะ ผมก็ว่า มันก็ดีสำหรับคนที่ ต้องการกิ่งหลายนะครับ ครับต้องการเพิ่มกิ่ง เพราะว่า ตอนเราได้ต้นพันธุ์มามันก็ มีแค่ต้นเดียวนะครับเพราะเขาเสียบมาให้ต้นเดียวนะครับ นี่ เขาก็ แตกขึ้นมาก็สมบูรณ์นะครับ ครับมาเบิ่งต้นนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับนี่แตกสามงามแล้วครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ ต้นหลักเขา นี่ครับ ผมก็ว่ามันค่อนข้างที่สมบูรณ์ทุกกิ่งนะครับ ก็ที่ ผมเบิ่งในสวนผมนะครับ มาเบิ่งต้นนี้ครับต้นที่ผม เป็นอีกต้นหนึ่งที่ผม ลองตัดกิ่งเบิ่งนะครับแล้วก็ควบแน่นเข้าไปเขาก็แตกขึ้นมาเนี่ย นี่เป็นกิ่งที่ แตกขึ้นมาจาก ต้นนะครับ ครับ นี่ครับ มันแตกขึ้นมาจังซี่นะครับ ก็ เท่าที่เฮ็ดนะครับ เขาก็แตก ก็บ่ทุกต้นนะครับก็เกือบๆนะครับ เกือบทุกต้นนะ ต้นนี้ ต้นนี้ก็แตกหลายครับ นี่ กิ่งที่เขาแตกขึ้นมานะครับนี่เป็นต้นหลักนะครับ นี่ครับ นี่ครับแตกขึ้นมานะครับ กิ่งจังกิ่งนี่ให้มันแก่เขาก็ เขาบ่เลี้ยงไว้ก็ เอาตัดไปเป็นกิ่งพันธุ์ได้นะครับ มันก็เท่าที่เบิ่งก็สมบูรณ์ทุกกิ่งนะครับที่กิ่งที่เขาแตกขึ้นมานะครับ นะครับ เอาเบิ่งกิ่งนี้นะครับ นี่ครับ กิ่งที่เขาแตกขึ้นมาครับ นี่ครับเขาก็แตกสามงามแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ก็กำลังแตกนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ใบเขากิ่งที่เขาแตก นี่นะครับ นี่ครับ นี่นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ไปเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม ช่อง เอ็น เค แอล Channel คนฮักกระท่อมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ไปเท่านี้ครับไว้ อัปเดตกันไหมครับผมขอบคุณครับ